สวัสดีค่ะ พบกับสายรุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเล่าเรื่องนะคะ หรือว่ามาสอบถามสำหรับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ที่มีการโอนเงินเข้านะคะสำหรับเงินงวดที่หนึ่งก็คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และงวดที่สอง ก็คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีการโอนเงินสองงวดนะคะ ซึ่งสองงวดนี้ก็คือเป็นผู้ที่เคยได้ในเฟสแรกนะคะ หรือว่าประกันรายได้ยางพาราระยะที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม นะคะ ซึ่งบางท่านหลายท่านยังไม่เข้าใจนะคะว่ามีบัตรสีชมพูด้วยไหมหรือว่าอย่างไรนะคะ วันนี้มาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะ เพราะว่าก็มีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านถามเข้ามานะคะว่าทำไมตนเองยังไม่ได้รับเงินบ้างนะคะ ก็คืองวดที่หนึ่งและก็งวดที่สองเป็นการโอนเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมที่นี้ก็คือซึ่งมีการโอนมาตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะคะ คนที่ยังไม่ได้งวดที่หนึ่งแล้วก็งวดที่สอง เขาก็โอนให้ทยอยโอนนะคะ ใช้คำว่าทยอยโอนก็แล้วกัน จากวันที่ แปด มกราคม หกสี่ เป็นต้นมาก็คือมีการทยอยโอนให้งวดที่หนึ่งแล้วก็งวดที่สองนะคะ ส่วนบัตรสีชมพูยังไม่ได้นะคะ แต่บางท่านก็ได้รับแล้วเพราะว่าเคยเข้าร่วมโครงการในระยะที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รอลุ้นวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีการรับรองสิทธิ์และก็มีการส่งรายชื่อของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่มีบัตรสีชมพูนะคะ ให้ได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองด้วยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินเลยนะคะ ทั้งงวดที่หนึ่งงวดที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าทำไมไม่ได้ตังค์สักทีนะคะ เงินส่วนต่างเนี่ยไม่ได้สักที เพื่อนข้างๆบ้านเขาได้กันหมดแล้วนะคะ ก็ให้ท่านนะคะ ติดต่อสอบถามที่กยทสาขาที่ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะได้แก้ไขเป็นข้อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆง่ายๆนะคะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรถามกันมาเยอะมากไม่ได้รับเงินสักทีเพราะอะไร ยังไงก็ขอให้ติดต่อที่กยทสาขานะคะ